ดากติ ดากออก พี่เอ้ย จังได๋ก็ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ เก็บเห็ดพี่น้อง พี่บ่ได้นี่เด้ เปิดออกมันเห็นจั่งซี้แล้วเด้นี่ เนี่ย ก็เห็ดเด้นี่ <laughs> บ่ได้ตัดดอกเด้อค่ะ ขาพี่น้อยเอ้ย สิเอาไปตัดอยู่บ้าน เพราะว่ามันเป็นจั่งใดดอก มันเห็นเห็ดน่ะนะ เบิ่ง นี่แหละจ้ะ โอ้ย ก็เห็นแล้วเนาะ จ่มเรื่องเห็ดนี่แหละ
เอ้า ปกติมันขึ้นหลายนะ มองนี่เนี่ย
เออ มันกำลังขึ้น กำลังขึ้น
ปกติมันขึ้นหลายหลาย ที่มาเก็บผู้เดียวน่ะ เต็มอยู่
พู้นน่ะ พู้นน่ะ เออ เพีย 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 พี่ <laughs> พี่ เบิ่งนี่ เอ้ย อู้ ดูสิ พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดเผิ้งขาขาวค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ คักบ่ ข้อยบ่ตัดขาเด้อ ข้อยจะไปตัดอยู่บ้าน <laughs> มันหลาย โอ้ มันงาม กระดักกระดอกเว้ย บ่เด้อ ตัวบักใหญ่เด้อ อันนี้ตัวน้อยเจ้าเห็นทีหลังเด้อ
เออเหรอ เอาโกยไป
เออ
โอ้ย มันบ่ยังบ่ใหญ่เต็มดอกเลย เบิ่งต้นเลย นี่ เอาใหญ่ๆ
เฮ้ย หยุดนะ ของเขา เขาจอง
ค่ะ แต่โซโล่สละนู่นๆ ไปโกยมึง
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เดี๋ยว โกยตรงนี้ก่อน ใจเย็นๆ จะรีบไปไหน พี่สามอ่ะ แย่งของเขา เดี๋ยวตีมือนะ
มันโซโล่สละอยู่นั่นแหละ
มันโซโล่สละอยู่แม่ มาแย่งของกันแม่ เบิ่งทำหยังหั่น
ก็ได้แต่งามๆ จ้ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดจังซี่
อย่ามาลักถ่ายเอาดากกันเด้อพี่